ครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยครับกับการเตรียมส่งมอบรถนะครับสำหรับเคส จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เคสนี้ครับขอบพระคุณลูกค้านะครับ พี่นิดและพี่ยอดนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ลูกค้ามาถึงช่วงประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็ส่งมอบกันในช่วงบ่ายเลยนะครับรถพร้อมใช้งานครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ สี่สิบเก้า แรงม้าในราคาเบาๆครับประมาณ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรถพร้อมใช้งานมีรับประกันศูนย์นะครับจากเรืองชัยกรุ๊ปนะครับถ้าใครติดสนใจนะครับรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองทุกรุ่นนะครับ นะครับ รับประกันศูนย์นะครับติดต่อได้นะครับกับเรืองชัยแทรกเตอร์เรืองชัยกรุ๊ปครับ อันนี้เป็นสภาพรถมือสองนะครับ เป็นสภาพรถมือสอง ประกันศูนย์นะครับ ที่ทีมช่างกำลังนะครับ นำขึ้นรถนะครับเพื่อ ที่จะ นำไปส่งมอบในบ่ายนี้นะครับเคสนี้เป็นลูกค้าเคสเงินสดนะครับ เป็นเงินสดนะครับ จ่ายเงินนะครับในช่วงเที่ยงเราส่งมอบในช่วงบ่าย ครับผม ปลายทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรอรับสินค้าได้เลยนะครับและมีการแนะนำการใช้สินค้าจาก ทีมช่างผู้ชำนาญการนะครับจาก ศูนย์บริการของนิวฮอลแลนด์นะครับบริษัทเรืองชัยแทรกเตอร์เรืองชัยกรุ๊ปครับผมขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ อีกไม่นานเกินรอก็ถึงบ้านลูกค้าครับผม